ใหม่ กาแฟมอคโคนาทรีโอไอดีไลท์มั่นใจ น่ามองอร่อยด้วย วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
เคี้ยวอะไรอ่ะ
ร้องเพลง
เอาร้องเพลงเหรอ
เคี้ยวบ้าอะไรอ่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ย
เขามีเทคนิคในการ lip sync
เอาเหรอ
ช่วงงอ ช่วงงอ
สวัสดีท่านผู้ชมกัน
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะอยู่กับต้นหอมศกุนตลาเทียมไพโรจน์นะคะ
หน้าหนึ่งครับผม และผม Boy พิษณุนิ่มสกุลครับผม และวันนี้นะฮะก็มีแฟนคลับของเราอยู่เต็มห้องส่งไปหมดเลย
อ่าเป็นน้องๆที่มาศึกษาดูงานกันก่อนอันนี้ขออนุญาตกล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะขอต้อนรับท่านครูคณะครูแล้วก็นักเรียนกลุ่มโรงเรียนในเครือไทเทคค่ะ
นะฮะ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับผม สวัสดีครับแหมโรงเรียนนี้หน้าตาดีๆกันเยอะเลยนะครับ
เออ เอ๊ะข้างหน้านี่ไทเทคด้วยคะแถวหน้า
ไฮเทคด้วยป่ะฮะ
โตมาอาจจะได้เรียนไทเทคไง
ครับอ่าใช่แล้ว
อ่านะคะก็วันนี้น้องๆมาดูงานนะคะเผื่อว่า
ครับผม
ไม่แน่วันหนึ่งใครที่สนใจอยากจะเป็นพิธีกร
ครับ
อ่าก็ศึกษาดูงานกันไปเดี๋ยวนี้ช่องทางในการศึกษาของเด็กๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ครับ เยอะมากเลยนะฮะเอามาที่ข่าวบันเทิงบ้างดีกว่านะครับวันนี้ขอบอกว่ามีข่าวของสำหรับแฟนคลับ เอ เอฟ นะฮะดูได้เลยนะฮะเพราะว่าเรามีข่าวของ เอ เอฟเยอะมากหลายคนมากเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการแถลงข่าวคอนเสิร์ต
ยาวๆ ค่ะ
เอ เอฟ Comedy Show Must Go On ไปนะฮะที่สยาม
ค่ะ
Discovery นะครับวันนี้เราก็จะได้ไปเก็บภาพข่าวของน้องๆเนี่ยมาให้แฟนๆเนี่ยได้ดูกันแบบจุใจหลายคนเลยทีเดียว
อืม อ่าคุณเป็นแฟน เอ เอฟ คนไหนก็ส่งข้อความมาบอกเราได้นะคะที่
ครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง
ครับผม
ชื่นชอบใครเป็นพิเศษแสดงความคิดเห็นกันผ่านหน้าจอค่ะแต่ว่าช่วงแรกก่อนที่จะไปเรื่อง
ครับ
เอ เอฟ
ครับผม
ไปเรื่องของดาราชายขวัญใจสาวๆทั่วประเทศกันก่อน
ใครครับ
เก้าจิรายุ
โหคนนี้กำลังฮอตเลยนะ
โอ้ยกำลังมา
อืม
เก้าณเดชน์มาปรินนี้มีข่าวเถอะได้ทุกวันมีคนฟังอยู่แล้วนะคะแต่ว่าข่าวของน้องเก้าเนี่ยไม่รู้ข่าวโดนสกัดดาวรุ่งหรือเปล่าบังเอิญว่ามีภาพหลุดนะคะปาร์ตี้
เออ ใช่ ปาร์ตี้อะไรอ่ะ
ออกอาการมึนเมาแต่อยู่ในชุดของนักเรียน
ไม่เหมาะสมอย่างนี้แต่จริงหรือเปล่า
อุ้ยเก้า ข่าวนี้แรงนะยังไงคะไปเมาที่ไหนอ่ะอืม
ไม่รู้
ก็เป็นปาร์ตี้ของจี
เอาเลยเนาะ
ดี เอส ครับ ก็เราก็ไปเป็นเป็นคือเป็นจริงๆเป็นปาร์ตี้แบบปกติเลยครับ คือมันไม่มีแบบว่าอะไรที่แบบ เหมือนยังไงมันมันเป็นปาร์ตี้ที่แบบเหมือนมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งคนที่เขาทำงานที่ที่นั่นนะก็ ไม่ใช่ครับ <laughs> คือมันเป็นคอนเซปต์ฮาๆครับเป็นคอนเซปต์แบบ เขาเรียกว่าอะไร back back to school อะไรเงี้ยคือให้ผู้ใหญ่ที่แบบเหมือนผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าคือเราก็ใส่ชุดนักเรียนกันอะแบบฮาๆอะไรเงี้ยบางคนก็แต่งเป็นครูบางอะไรเงี้ยฮะ อ๋อไม่เมาครับผมหน้าเมาเมาเมาอยู่ตลอดเลย แม่ผมก็เห็นแล้วครับคือจริงๆแม่ผมก็อยู่ตลอดในงานอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้แบบอะไรก็เป็นงานแบบปาร์ตี้ปกติแบบเลี้ยงปีใหม่อย่างเงี้ยครับก็มีถ่ายรูปกันปกติครับ
เออเอาเดี๋ยว ผมก็หน้าเมาๆตลอดอยู่แล้วจะเอาเดี๋ยว
เออเคลียร์ไปชัดเจน
เออผมก็หน้าเมาๆอย่างนี้แหละพี่ปกติ
เขาบอกก้าวเด็กอยู่เหล้าเราเหล้ายาปาปิ้งเนี่ยไม่ดื่มหรอกแต่พอบอกว่าหน้าเมามาปกติเราเริ่มดูเออก้าวจริง
<laughs> คือน้องจริงๆนะคือน้องเขาเป็นคนที่แบบไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้อยู่แล้วด้วยเขาก็จะแบบ
ติด น้องแบบนั้น
ตามภาษาวัยรุ่นน่ะแต่ไม่มีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องมึนเมาเข้ามายุ่งเลย
เอ่อ character เหมือนเหมือนแน็กชาลีเหมือนกันนะก้าวใกล้ๆกันเออนะโตมานี่หน้าคมเข้มหล่อเลยทีเดียว
เออเออใช่ใช่ใกล้ๆกันนะ ครับผมเอาละครับมาที่ข่าวน้อง เอ เอฟ คนแรกเลยดีกว่านะฮะหลังจากที่เป็นข่าวกันไปเรื่องของคดีไปพัวพันกับยาเสพติด
อืม
นะฮะแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือแบบเขาบอกดวงตกสุดๆเลยคุณ
ช่วงหลังมีข่าวไม่ค่อยดีนะ
ประตูหนีบมือ นิ้วขาดไปเกือบเซนนะคุณ
เฮ้ย
จริงๆเยอะเยอะเหมือนกันนะคุณนะ
เซนหนึ่งก็เยอะแล้วนะ เธอคิดว่านิ้วหนึ่งมันมีสักกี่เซนเซนนิดๆเอง
เฮ้ยชงหรือเปล่าอ่ะชงหรือเปล่า
เบญจเพสด้วยนี่น้องออฟใช่ไหมคะ
เออเบญจเพสหรือเปล่าน้องออฟเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้นิ้ว
อืม
ก็มาโดนอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือผมประสบอุบัติเหตุครับ ก็คือประตูหนีบ แล้วก็นิ้วกลางด้านขวาเนี่ยขาดไปประมาณเซนหนึ่ง
ไปทำมีท่าไหนคะโดนหนีบ
ครับ คือผมจะออกจากห้องที่บ้านนี่แหละ แล้วก็น้องอ่ะเล่นกัน แล้วก็ คือวิ่งแล้วก็เหมือนกับว่าตัวเนี่ยโถมเข้าประตูทั้งทั้งประตูอ่ะแล้วมันก็ปิดปุ๊บ ยี่สิบห้าครับ
ยี่ห้าปี
เบญจเพสครับ
ปีปีนี้เลยป่ะปีปี
ใช่ก็ล่าสุดยี่สิบเก้าธันวาเนี่ยครับจิตตกครับแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเขาเนี่ยจะจะมากกว่าผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบเออแข็งแรงแล้วก็เข้มแข็งเขาก็ไปดูดวงมาเหมือนกันว่า เดือนเมษาที่ผมตั้งใจจะบวชไม่ได้บวช เพราะว่าผมตั้งใจจะบวชวันที่ยี่สิบสี่เมษาเขาบอกว่าอาจจะมีงานเข้ามาหรือว่าจะมีอะไรเข้ามาอะไรแบบนี้ทำให้เราไม่ได้บวชก็คือว่าถ้าสมมติไม่ได้บวชวันนั้นก็คือจะเลื่อนไปเป็นปลายปีอาจจะเป็นช่วงนู้นเลยฮะพฤศจิกาอะไรประมาณนี้
แต่ยังไงก็คือว่าความตั้งใจเราก็จะบวชแน่นอน
ครับ
นี่แต่เด็ก อ
อืืมเอางี้แล้วกันขออนุโมทนาล่วงหน้าเลยดีกว่านะสำหรับที่น้องออฟอยากจะบวชนะครับผมว่าการบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายไทยทุกคนต้องทำเลยทีเดียวเสียวว่าคุณ
ม ค่ะ อืม
ซีดอย่างนี้เสียวใช่ไหม
อยากกินข้าวไก่ทอด
จะบ้าแล้วคุณจะมากินข้อไก่ทอดอะไรเวลานี้นิ้วคนไม่ใช่ข้อไก่
หิวมันเหมือนข้อไก่ทอดเลย
เขาเป็นจเพศด้วยไงคุณ
ตอนคุณเป็นเจเพศคุณเจออะไรอย่างงี้ปะ
ตอนเป็นจเพศผมผมดีนะ
อืม
แล้วแล้วคุณน่ะเป็นจเพศเป็นไงบ้าง
ก็ต้องรอปีหน้าถึงได้รู้ว่าเป็นเจเพศเป็นไง
รอบแรกเหรอ
รอบสอง แต่เป็นเจเพศตัวเองก็ดีเหมือนกันคือเขาบอกว่า
ดี
อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อคุณผู้ชมเพราะบางคนก็ไม่เป็นอะไรก็มีนะ
อืม
แต่ตอนเด็กๆเราจะกลัวมากหุ้ยเราจะยี่สิบห้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง จะเจอเรื่องไม่ดีหรือเปล่าแต่ที่สำคัญเลยฮะต้องหมั่นทำบุญ
ใช่ อืม
สร้างบุญกุศลไว้เยอะๆเนี่ยช่วยได้ไอ้สิ่งใดที่ไม่ดีที่จะเข้ามา
และที่สำคัญค่ะ คุณต้องใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทอันนี้ก็คือประตูหนีบนะ
ถูกต้อง
ก็ไม่ใช่ดวงซวยซะทีเดียว
อ่านี่คือ ประมาท
ประมาทนะคะอ่าแฟนคลับต้อน เอ เอฟ มาแล้ว น่ารักเก่งอ่ะ โดนใจ ชอบน้องต้อนนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานแล้วกัน
อืมนะครับ มีแฟนคลับเดอะสตาร์ด้วยเมื่อกี้เขียนมา
เออ ส่งมาได้ค่ะ
อยากมีข่าวพี่บี้เนี่ยรักนะศักดาธรมากที่สุด
อ่า อ่า
นะครับผมพี่นัทนี่ก็ร้องเพลงเพราะ
ส่งมาสี่สองสอง หนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ยังอยู่กันที่เรื่องราวของ เอ เอฟแต่ว่าอันนี้ประเด็นแรงนิดนึง
ใครใครใครคนต่อไป
สืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นบอกว่า นักร้องอักษรย่อรอเรือไปทำแฟนคลับท้อง
ก็มีฤทธิ์
รุด
มีรุด
ริด
อืม
ไล่มาถึง เอ เอฟ บ้างละ คนเดือดสามละ
ลอย
รอน รอน เอ เอฟ ค่ะ ก็กลายเป็นว่าอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยเลยว่ารอนไปทำแฟนคลับ เอ เอฟ ท้องหรือเปล่างานนี้คุณแม่บอกโอ้ขำค่ะ ลูกไม่มีทางแน่นอน
อืม อืม
เห็นแล้วครับก็ ไม่ได้ทำครับ <laughs> ไม่มีนะตอนแรกก็เห็นเห็นข่าวแล้วแหละก็จะมีแม่ยังถามเลยนะครับถามเฮ้ยไปทำแฟนคลับท้องเหรอแล้วก็บอกว่าไม่มีนะครับ
เหมือนแม่เราก็ค่อนข้างตกใจกับข่าวเหมือนกัน
<laughs> ไม่มี คือแม่เขาแม่ก็ดูเขาเห็นเนี่ยครับเขาเห็นข่าวถึงเช้ามาก็เห็นข่าวว่าเนี่ยเห็นเป็นพี่ฤทธิ์กับพี่รุจใช่ไหมครับออกมาแบบแต่ว่าแถลงข่าวแล้วอย่างเงี้ยรอเรือก็คือมีเป็นชื่อรอนด้วยอย่างเงี้ยก็ลงมาก็ถามแม่อ๋อเหรอมันเพิ่งเห็นเขาเห็นข่าวเหมือนกันเนี่ยครับก็ ก็เฉยๆครับก็ถ้าเกิดแม่ยังถามอะไรถ้าข่าวมาถามจะตอบยังไงเราก็บอกว่า ก็ <laughs> ไม่ได้ทำนะก็จะบอกนี่ <laughs> ไม่มีครับ
ตอนแรกรู้ข่าวตกใจไหมอ่ะ
เฉยๆครับเราเฉยๆเพราะว่าเราเหมือนเราเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้วไงเราก็เลยเฉยๆก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากเท่าไหร่ครับ
เนี่ยว่าไม่ใช่แน่นอนรอเรือ
ไม่ใช่ผมครับ
อยากจะอ้อนวอนหรือฝากกับรอเรือตัวจริงให้ออกมาพูดออกมาให้ข่าวว่าเออ
เออไงดีคือเหมือน ก็ยังไม่รู้ว่าว่าแบบว่าเฮ้ยมีเราเรือตัวจริงคนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีแบบนี้เกิดขึ้นก็อยากให้ออกมาแบบว่าอ่าดูแลรับผิดชอบครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ก็ผ่านไป <laughs> ใช่เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
ไม่ได้ทำน้องก็ไม่ได้ทำ
อืม เชื่อ
ใครตกลงเป็นใครคุณแต่ไม่รู้นะมันรอเรือเยอะเหมือนกันนะ
อืม ผ่านไปดีกว่า
น้ำท่วมปากอีกแล้วเบื่อคนน้ำท่วมปาก
เอาล่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าเขาจะออกมาแสดงตัวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออ
อืมนะคะ
อืม
ไปที่ข่าวอีกเรื่องหนึ่งบ้างในวงการนางแบบค่ะแหมมีการขัดขาทางแคทวอล์กกันเกิดขึ้นซะแล้ว คุณโยยศวดีนะคะ เกิดฉุนเพื่อนนางแบบอักษรย่อออ่างคนหนึ่งค่ะ ที่เบี้ยวค่าโทรศัพท์จำนวนถึง ห้าหมื่น บาท
อุ้ยห้าหมื่นบาท
เยอะไงก็คือนางแบบออ่างคนนี้นะคะ บอกว่าเหมือนกับมาตีซีคุณโยนะนะนี่นี่คือสิ่งที่คุณโยบอกนะคะ บอกกับสื่อก็คือเหมือนมาตีซีแล้วก็เนี่ยจะซื้อโทรศัพท์แต่ว่าไม่สามารถใช้ชื่อตัวเองได้ คุณโยก็เลยใช้ชื่อ Messenger บริษัทของตัวเอง ไปเปิดอ่ะแรกๆก็มีการจ่ายค่าบริการชำระตรงตามงวดดี
อืม อืม
หลังๆหายไป พอทวงถามก็บอกอยู่สิงคโปร์บ้างละเดี๋ยวจะโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาบ้างละปรากฏเงินในบัญชีก็ยังไม่เข้า
อ้าวทำไมงั้นน่ะ
คุณโยก็เลยบอกว่าอ้าวตอนนี้ก็พยายามรวบรวมหลักฐานนะคะ
อืม
ที่นางแบบออ่างเนี่ยมันจะมีใบเสร็จ พวกใบแจ้งหนี้ต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีนะคะสำหรับใครที่บางทีเราจ่ายค่านู่นค่านี่ไปอ่ะ
ครับ ครับ เอ่อต้องเก็บไว้นิดนึงให้เป็นหลักฐานเนาะ
เก็บไว้นะเก็บไว้นะเพราะมีปัญหาใบพวกนี้แหละที่จะช่วยคุณได้คุณโยบอกถ้ายังติดต่อไม่ได้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เป็นคนเคลียร์เหรอ
ดำเนินคดีก็แจ้งความตามกฎหมายกันไปอืม
อืม อ้าวนะครับขอให้ได้เงินเร็วๆแล้วกัน
ค่ะขอได้เงิน
<laughs> มาถึงที่ข่าวซูเปอร์สตาร์คนสุดท้ายนี้บ้างดีกว่านะครับเป็นข่าวของพี่ตินานั่นเองนะครับผมหลังจากที่มีข่าวคราวที่แบบอยากคนศิลปินเนี่ยจะย้ายค่ายกันบ่อยๆ
ค่ะ อืม
มาถึงคิวพี่ตินาบ้างแหละเพราะว่าใกล้จะหมดสัญญาแล้วก็เลยนักข่าวก็เลยไปถามว่ามีสิทธิ์จะโยกย้ายค่ายหรือเปล่าจะตามพี่ชาไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีข่าวไงว่าออกจากแกรมมี่แล้ว
มีข่าว อืม
อืม
ตัวเขาเองนะครับเขาบอกว่าไม่ได้ไปไหนเขายังอยู่กับแกรมมี่อยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ทุกคนก็เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
ค่ะ อืม
นะฮะก็ยังไม่มีคิวที่จะโยกย้ายไปไหนใดๆทั้งสิ้น
เขาจะมีคอนเสิร์ต ยี่สิบปีคริสติน่าอากิล่านะคะกับทาง
อืม
เอ ไทม์
เขาเป็นราชินีขาแดนเลยนะคุณ
ฉะนั้นใครที่เป็นแฟนพี่ตินาสมัยเด็กๆเนี่ยเตรียมเก็บเงินซื้อเลยพี่ตินาบอกค่ะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเล่นเหมือนเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของพี่ตินา
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ใหญ่มาก
ก็ต้องใส่เต็มทุกอย่าง
ใส่เต็ม ยี่สิบ ปีคริสติน่าเธอเป็น Dancing Queen
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายไปโฆษณาดีกว่าผมขี้เกียจดูคุณละ
อะไรอ่ะพี่ล็อกกันแบบว่า
เต้นท่าโบราณมาก